นี่นะครับลุงป้าก็ใส่นาฬิกา เหมือนกันหมดเลยนาฬิกานี้ไม่ใช่นาฬิกาโกโก้นะ นาฬิกาวิ่ง
นาฬิกาวิ่งได้
เออแล้วก็ จริงนาฬิกาวิ่งก็ต่างจากนาฬิกาทั่วไป เพราะว่านาฬิกาวิ่งอ่ะ มันสามารถ ถ้าเหมือนรถยนต์มันก็ เป็นรถยนต์ที่มีรอบเครื่องให้เราเห็นได้นะครับ
ถูกต้องแล้วครับคุณลุงป้าพาวิ่งครับ ถ้าคุณลุงป้าวิ่งอยู่แต่ไม่เคยดู Heart Rate เลย คุณลุงคุณป้าอาจวิ่งผิดโซนมาตลอดและหัวใจเราก็เหมือนเครื่องรถ เร่งมากไปพังได้โดยไม่รู้ตัวครับ หัวใจของเราก็เหมือนเครื่องยนต์รถมีรอบเครื่องร่างกายของเรามี Heart Rate รถมีขีดเส้น red line หัวใจเราก็มี max Heart Rate และเหมือนกันอีกอย่างคือ ถ้าจะขับให้ดีต้องอยู่ในรอบที่เหมาะสม
เราวัด Heart Rate เป็นค่า บี พี เอ็ม จังหวะเต้นต่อหนึ่งนาที ซึ่งมีทั้งหมด ห้า โซนไล่จากโซน หนึ่ง ถึงโซน ห้า แต่ละโซนก็คือระดับความเข้มข้นของการใช้หัวใจค่ะ
จากนี้มาติดตามลุงป้าซ้อมวิ่งกันหน่อยครับ ในแต่ละโซนหัวใจจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
นี่นะครับตอนนี้เราก็เดินวอร์มนะครับตอนนี้ heart rate ก็อยู่ในโซนสีฟ้านะครับ ก็คือสบายสบายคุยได้สบาย หายใจสบายนะครับ ร่างกาย ตัวหัวใจยังไม่ออกแรงเท่าไหร่นะครับผม นี่ก็เป็นการวิ่งโซนสองนะครับ การวิ่งโซนสองก็หมายถึง วิ่ง ในระดับ ความเข้มข้นของการออกกำลังกายหรืออันดับ ระดับการเต้นของหัวใจอยู่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max Heart Rate นะครับ ตอนนี้นะสามร้อยเมตรวิ่งมาแล้ว เริ่มมีเหงื่อซึมนิดๆจะรู้สึก กระปรี้กระเปร่า กระฉับกระเฉงนะครับ สวัสดีครับ
ลุงโจโม่วิ่งโซน สอง ทุกวัน เพราะช่วยให้หัวใจแข็งแรงใช้ออกซิเจนได้ดี ร่างกายเผาผลาญไขมันน้ำหนักค่อยๆดีขึ้น กล้ามเนื้อสร้างไมโตคอนเดรียวิ่งไกลได้ไม่เหนื่อยง่าย และที่สำคัญลดเสี่ยงโรคหัวใจความดันเบาหวาน สุขภาพดีขึ้นทุกวันค่ะ
สบายสบายกระฉับกระเฉงเนาะ นี่นะครับโซนสองสีเขียวนะครับ อ๋อกล้องอ่านแล้ว โอเคนะครับวิ่งโซนสอง ระยะยาววันนี้ ประมาณ สามสิบสี่สิบ นาทีเนาะ ก็จบลงละ โซนสามครับผม
ลองวิ่งโซน สาม ดูครับลุงโจโม เพิ่มความเข้มข้นมาที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max Heart Rate ครับ สภาพคือสับขาเร็วขึ้นหายใจเร็ว
โซนสามครับผม
พูดสั้นๆได้ ลุงวิ่งโซนนี้เพื่อเพิ่มความแข็งแรงหัวใจครับ
โซนสามครับผม
โซน สี่ ใช้หัวใจเต้นประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความสามารถสูงสุด วิ่งเร็วขึ้นมากและหายใจหอบพูดแทบไม่ได้ โซนนี้ลุงใช้ฝึกความเร็ว วี โอ สอง Max หรือความฟิตของร่างกายค่ะ
โซน ห้า ใช้หัวใจเต็มพิกัดเลยครับ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วิ่งสุดแรงเต็มที่จนต้องมีการพักยาวหลังวิ่ง ใช้ช่วงเป้าหมายที่จะแซง speed เร่ง แข่งหรือสร้าง พี บี นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากวิ่งให้สนุกสุขภาพดีและไม่บาดเจ็บ แค่เริ่มจากเข้าใจ Heart Rate และใช้โซนหัวใจให้ถูกต้อง คลิปนี้หวังว่าจะช่วยให้คุณวางรากฐานการวิ่งได้มั่นคงขึ้นนะครับ
เต็มเต็มครับ
ถ้าชอบคลิปแนวนี้กดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องลุงป้าพาวิ่งเพื่อไม่พลาดสาระดีๆสำหรับสายสุขภาพและคนหัดวิ่งแบบเราๆ
เข้าใจ Heart Rate Zone และใช้นาฬิกาวิ่ง อย่างเข้าใจ แล้วชีวิตการวิ่ง จะเปลี่ยนไปเลยครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับลุงป้าพาวิ่งจะมาแชร์เรื่องราวสนุกๆต่อเนื่องเลยครับ รักทุกคนนะครับผม